การไหว้พระอาทิตย์แบบ sunA นะคะ sunsalutation A ยืนในท่าสมาธิทีหายใจเข้าวาดแขนขึ้นประกบมือด้านบนตามองมือ หายใจออกเก็บหน้าท้องเราพับลำตัวลงมือวางข้างฝ่าเท้า น้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้า หายใจเข้ายืดอกหลังตรง หายใจออกวางมืองอเข่า หายใจเข้าก้าวไปที่แพลง หายใจออกย่อลำตัวลงจัตุรังกา หายใจเข้าเลื้อยลำตัวขึ้นเจอกันที่ Upward Dog หายใจออกโด่งสะโพกเราขึ้นให้สูง Downward Dog เราจะค้างที่ Downward Dog ห้าหรือสามลมหายใจนะคะ ในท่า Downward Dog ให้เรามองไปที่สะดือ หากมองสะดือไม่เห็นให้เก็บซี่โครงเราเข้าไปด้านใน น้ำหนักมือน้ำหนักเท้าลงให้เท่ากัน กล้ามเนื้อเนื้อหัวเข่าทำงานค่ะ ม้วนก้นกบเก็บหน้าท้อง หายใจเข้าเปิดส้นเท้างอเข่าตามองระหว่างมือ ก้าวมาด้านหน้าให้เบาๆแล้วยืดอกหลังตรง หายใจออกพับลำตัวลง หายใจเข้าวาดแขนขึ้นด้านบนค่ะ ประกบมือตามองมือ หายใจออกละมือวางข้างตัว สมาธิที่ทีนี้มาดู option ของผู้ฝึกใหม่นะคะ เอาเท่าที่เราได้นะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นด้านบนค่ะ ไม่ประกบมือ ตามองระหว่างมือเราไว้ หายใจออกพับลำตัวลง หาก hamstring ตึงนะคะ ให้เรา soft ขา soft เข่าเรา และยืดหลังเราแทน หายใจเข้า lengthen spine ยืดหลังค่ะ มือวางหน้าแข้ง หายใจออกวางมืองอเข่า ก้าวเท้าไปด้านหลังเจอกันที่ Downward Dog หายใจเข้าค่ะ เปิดส้นเท้า เอาท้องดันลำตัวมาที่ plank หายใจออกวางเข่าอกค้าง หากวางอกค้างไม่ไหว เราสามารถนอนราบลงไปได้เลยค่ะ หายใจเข้าค่อยสไลด์ลำตัวมาที่ cobra หนีบศอกข้างตัวไหล่ผ่อนคลาย หายใจออกเก็บหน้าท้องค่ะ ตั้งเข่า ดันสะโพกเราขึ้นให้สูง Downward Dog หากอยู่ใน Downward Dog นะคะ ส้นเท้าเราไม่แตะพื้นเพราะ hamstring ตึงให้งอเข่า เน้นการยืดหลังเราดันแทน น้ำหนักไม่ทุ่มมาที่ข้อมือหรืออุ้งมือนะคะ ให้โด่งขึ้นด้านบน เปิดส้นเท้างอเข่าหายใจเข้าลึกก้าวมาให้เบาๆ ระหว่างมือของเราใช้ท้องมากๆค่ะ และยืดอกหลังตรง ลมหายใจออกพับลำตัวลง เอาเท่าที่ไหวนะคะ หายใจเข้าค่อยๆวาดแขนเราขึ้นด้านบน ตามองระหว่างมือ ลมหายใจออกละมือวางข้างตัวที่สมาธิติหี